อัลติสสีดำคันนี้เพิ่งหลุดจองมาเลยนะครับผมบอกได้เลยว่ามันมีเข้ามาบ่อยสำหรับตัว หนึ่งจุดหก จี ได้สีดำแบบนี้ด้วยนะครับ คันนี้ได้รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเข้ามานะครับประวัติศูนย์ตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน ภายในนะครับได้เป็นเบาะสีครีมแบบนี้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับเบาะตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คลิปนี้เดี๋ยวผมพาเช็คทุกจุดเลยนะครับซอกหลืบประตูคันนี้ก็เดิมหมดเลยหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับล้อแม็กนะครับได้เดิมโรงงานขอบ สิบหก ยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคันนี้นะครับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์แค่แสนสองนะครับผม ผ่อนเริ่มต้นนะครับฟรีดาวน์ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ใครที่สนใจอัลติสสีดำอย่าพลาดชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผมบอยนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของทางบริษัทเพชรยนต์นะวันนี้ผมมีอัลติสสีดำนะครับเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับคันนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาลูกค้าจองเข้ามากลางอากาศเลยนะรถยังไม่ถึงร้านนะฮะคันนี้นะครับสีดำเพราะว่า มีน้อยนะครับผมส่วนใหญ่ของเราได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับแต่ว่าคันนี้หลุดจองผมเลย มาทำรีวิวให้ได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับรถคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก รุ่น G นะปี สองพันสิบแปด เป็นรถเช่าที่หมดสัญญาเข้ามาประวัติมีการเข้าศูนย์เช็คศูนย์นะไม่การใช้งานแสนสองนะครับกับปี สิบแปด ก็ถือว่าวิ่งในระดับกลางๆนะครับไปค่อนข้างน้อยเลยนะครับผม คันนี้นะครับผมราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถอัลติสสีดำนะครับที่ไม่อยากได้สีบรอนซ์เงินนะครับเพราะว่าบอกได้เลยว่าสีบรอนซ์เงินเนี่ยผมมีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับต้องไม่พลาดคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดตัวรถพร้อมกันเลยนะครับ คันนี้แจ้งก่อนนะครับรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับสังเกตที่อะไรสังเกตที่ป้ายทะเบียน นะป้ายทะเบียนยังไม่เป็นเพชรยนต์นะครับถ้าคันไหนปรับสภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนป้ายเพชรยนต์มานะฮะ รถยังไม่ได้ล้างด้วยนะครับนี่กระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมสองชั้นนะครับแบบนี้นะครับ ไฟหน้า multi reflector นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวที่ built-in อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ กันชนด้านหน้าเหลี่ยมสันผิวพรรณตัวรถนะครับค่อนข้างสวยเลย นะฮะ ดูที่ฝากระโปรงนะครับนะถือว่าฝากระโปรงค่อนข้างสวยเลยนะปกตินะครับถ้าเป็นรถสีดำนะฝากระโปรงอาจจะมีสภาพเยินๆนิดนึงนะครับแต่โดยรวมสภาพแรกเริ่มถือว่าสวยเลยนะครับนี่คือสภาพรถที่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ไฟหน้าทั้งสองฝั่งก็สวยสวยสวยใสสมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยแตกรอยร้าวยังคงได้ไฟหน้าไฟเดิมนะครับ ถัดมานะครับมาดูในส่วนของด้านแก้มนะครับ สังเกตด้านแก้มนะครับตรงนี้ขอบจะชิดๆกันนะครับ ถ้ารถเวลาโดนมานะครับพวกนี้มันจะไม่ชิดแนบสนิทกันได้ขนาดนี้นี่ดูนะครับ แล้วก็ล้อแม็กนะครับได้ล้อแม็กเดิม อัลลอยขอบสิบหกนี่แม็กเดิมนะฮะสภาพถือว่าสวยนะฮะมีแค่ฝุ่นนะฮะรัดด้วยตัวยางมิชลินยางมิชลินได้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สัปดาห์ที่สิบ สองพันยี่สิบสาม ถือว่าได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับ ผิวพรรณเหลี่ยมสันด้านข้างฝั่งนี้ก็คมๆสวยๆนะฮะไม่มีรอยลักยิ้มใดๆ นะฮะถือว่ารายละเอียดค่อนข้างสวยเก็บงานน้อย กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับเวลาล็อกรถหรือปลดล็อกรถกระจกก็จะพับเข้ากางออกแบบอัตโนมัติ มือจับสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับแถบโครเมียมแล้วก็ นะครับตรงนี้ไว้สำหรับปลดล็อกรถได้นะครับตรงแถบขีดขีดสองขีดตรงนี้นะครับกุญแจได้กุญแจ smart keyless แบบนี้เดี๋ยวหยิบให้ดูนี่ นะครับสามารถพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับแล้วก็เราสามารถปลดล็อกรถโดยแตะแถบตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ถือว่าตรงนี้ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับนะเช็คให้ดูนะครับว่าคันนี้ได้กระจกเดิมแท้เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเราจะได้สบายใจว่าคันนี้ มันไม่มีอุบัติเหตุหนักแบบว่าถึงขั้นเปลี่ยนกระจกอะไรเงี้ยเราสบายใจแน่นอนผมเช็คให้อย่างละเอียดนะครับรอบคันแล้วก่อนรีวิวว่าคันนี้ได้กระจกเดิมแท้ นะแผงกั้นประตูนะครับเป็นงานสีดำตัดกับสีครีม นะเนี่ยสวยๆเลย นะตัวนี้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มนะครับไว้วางแขนกระจกเป็นแบบระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ นี่ครับดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับจุดน็อตต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ นะครับประตูเดิม เนี่ยคือรายละเอียดตัวรถชัดเจนเลยนะเนี่ยหัวน็อต ด้านแก้มคมๆแบบนี้นะฮะประตูไม่มีอุบัติเหตุหนักถึงขั้นถอดทำสีใดๆนะ กระจกระบบไฟฟ้ามี push start มาให้นะครับพวงมาลัย แบบ multifunction นะฮะฝั่งซ้ายไว้ปรับเครื่องเสียง นะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดู นะคันนี้ก็เหยียบเบรกนะครับแล้วก็กด push start นะ ก็จะสตาร์ททำงานนี้คันนี้ไมล์แสนสองนะครับ แสนสองกับปีสิบแปดนะครับรถหกปีเฉลี่ยปีหนึ่งวิ่งประมาณไม่ถึง สองหมื่น นะหมื่นโลหมื่นกว่าโลนะก็ถือว่ารถใช้งานปกติอยู่แล้วนะครับเป็นปกติไม่เยอะนะฮะ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับมีเล่น ซี ดี ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ ตรงนี้ไว้ต่อช่อง เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้นะฮะ ตัวแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับก็ ปรับความเย็นปรับแรงลมปรับทิศทางลมนะใช้งานไม่ยาก power outlet สิบสองโวลต์ หนึ่งจุดไว้ต่อช่อง ยู เอส บี เพิ่มก็ได้หรือว่าติดกล้องหน้ารถก็ได้นะครับ เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที เจ็ด Speed นะฮะสามารถเชนเชนเกียร์ตรงนี้บวกลบตรงนี้ได้นะครับเข้าหาตัวใช้เป็นแบบ manual ได้ คอนโซลด้านหน้านะครับก็ตกแต่งนะครับด้วยสีครีมตัดกับสีดำนะค่อนข้างสวยเลย นะสังเกตนะสีแดชบอร์ดด้านบน รถดูแลดีสีจะไม่ซีดไม่จางนะครับนะถ้ารถที่ว่าดูแลไม่ดีจอดตากแดดพวกเนี้ยสีมันจะซีดนะฮะ เบาะหนังสีครีมนี่สภาพสวยเลยนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด นี่ครับสภาพสวย ดูแลรักษาไม่ยากนะแค่เอาผ้าชุบน้ำเช็ดเนี่ยมันก็ออกแล้วพวกคราบสกปรก นี่สภาพตึงๆแน่นๆแล้วก็ถัดมามาดูด้านซอกประตู หัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ จุดแปะสติกเกอร์นะสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยพ่นสีหรือว่ารอยสาดสีมานี่ นะครับดูรายละเอียดตัวรถ ชัดเจนนะครับนี่ นะครับใครที่สนใจอยากได้อัลติสสีดำนะผมแนะนำพี่ๆต้องรีบติดต่อผมเข้ามานะเพราะว่า ตัวอัลติสสีดำอ่ะผมมีเข้ามาไม่ค่อยเยอะ นะฮะมีเข้ามาก็ คือต้องบอกก่อนว่าสต็อกอ่ะอัลติสอ่ะมีประมาณ ห้าถึงหกสิบ คันตอนเนี้ยแต่ว่าสีดำเนี่ย น่าจะเหลือประมาณ สองถึงสาม คัน อีกสองคันติดจองคันนี้เพิ่งหลุดจอง นะ ใครสนใจรีบติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับมีไฟแนนซ์ผมวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับ นี่เบาะค่อนข้างสวยงาม มีช่องตรงนี้ไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้สองจุดฮะค่อนข้างจะสะดวกเลยเวลา มีผู้โดยสารแถวสองนั่งนะครับ ซอกหรือประตูเดิมหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับนี่สวยๆนะ เนี่ยคือความเดิมตัวรถนะฮะหัวน็อตคมๆแบบนี้นะฮะ แล้วเรื่องความปลอดภัยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะสำหรับอัลติสเนี่ยจะได้เป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อนะครับเบรกได้มั่นใจยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ แอร์แบ็กมีให้มาทั้งหมดเจ็ดใบนะฮะค่อนข้างสวยเลยด้านหลังนะครับเป็นจุดที่ผมชอบมากๆคือไฟเบรก ไฟเบรกของเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide นะครับซึ่งเนี่ยครับงานไฟเบรกตรงนี้นะครับมันจะเป็นเส้นสายแบบนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับขีดยาวเวลาส่องสว่างกลางคืนค่อนข้างสวยงามเลยนะครับโลโก้ทุกตัวอักษรนะครับมาครบ นะด้านหลังก็มีแถบโครเมียมแบบนี้นะครับนี่ไฟเบรกสภาพสวยสมบูรณ์ นะครับมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับนี่กระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้า สำหรับฝาท้ายนะครับสามารถเปิดได้ง่ายๆเลยนะครับมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราต้องปลดล็อกรถอยู่หรือว่า มีกุญแจนะครับพกไว้ที่ตัวนะครับเดี๋ยวให้อนุญาตให้กล้องซูมอ่านี่ครับปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราปลด นะครับถอดฝาท้ายเปิดฝาท้ายก็กดตรงนี้นะฮะ เนี่ยภายในก็กว้างๆเลยอันนี้ผ้ายางเป็นผ้ายางที่อยู่ในห้องโดยสารนะเพราะว่ารถเข้าใหม่อันนี้คือเขาจะมารวมไว้กันตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวรอล้างรอปรับสภาพอีกทีหนึ่ง นะดูด้านในตรงคานนะครับ เนี่ยดูรายละเอียดเม็ดอาร์คต่างๆนะฮะคานไม่มีรอยขึ้นสนงสนิมใดๆ เนี่ยปั๊มทุกอย่างชัดเจนเลยนะฮะนี่ แล้วก็น็อตที่ฝากระโปรงด้านหลังไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับหัวน็อตคมๆแบบนี้นะฮะ การันตีว่าได้ฝากระโปรงเดิมแล้วก็ ด้านท้ายไม่เคยโดนจิ้มตูดมานะฮะเพราะว่าฝากระโปรงยังไม่เคยแกะนะมาถอดมาทำทรงทำสีใดๆนะครับหรือว่ามีการยุบตัวของฝากระโปรง แล้วดูด้านล่างกันต่อนะครับในส่วนของอุปกรณ์ฉุกเฉินที่มีให้ นะครับจะมีล้ออะไหล่นะครับแล้วก็ แม่แรงถุงเครื่องมือนะครับมีครบนะครับแล้วก็ดูโครงสร้างเดิมนะครับความเดิมตัวรถเม็ดอาร์ตซีลซิลิโคนนะครับแบบนี้เลยสวยๆคือแบบนี้คือสวยนะ เนี่ยถ้าเป็นรอย สาดสีมาหรือว่ารอยโป๊ต่างๆเนี่ยที่นอกเหนือจากเนี่ยแสดงว่ารถไปทำมาเนี่ย สังเกตซีลซิลิโคนทั้งซ้ายและขวา สภาพเหมือนกันแล้วก็นี่ตัวนี้เป็นซีลซิลิโคน ไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะไม่มีสนิมนะรถไม่มีจมน้ำแน่นอนนะเพราะว่ารถประเภทนี้นะเราของเราไม่เอาเข้ามาขายแน่นอนนะครับ ของเรา ก็คือคัดสวยเกรด เอ มาให้แล้วนะครับ รถทุกคันเราการันตีนะครับด้วยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบสาม ปีของทางร้านนะ เรื่องการคัดรถการเช็ครถเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับพี่ๆได้รถมือสองเกรด เอ ซื้อรถให้สบายใจซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้ นะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนยิ่งคันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานที่หมดสัญญาเช่าเข้ามาตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนคืออะไรคือรถพวกนี้มันเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะ นะฮะแล้วก็ประวัติการเข้าศูนย์มันมีอย่างคันนี้ไมล์แสนสองเวลาเราเข้าศูนย์เนี่ย ผมคิดว่าเต็มที่เนี่ย อาจจะเช็คเต็มที่อาจจะไมล์แสนหมื่นแสนหนึ่งหมื่นเนี่ย เพราะว่าเขามีการเช็คศูนย์อยู่แล้วอาจจะแสนหนึ่งหมื่นแสนหนึ่งหมื่นนิดๆเนี่ยที่เข้าศูนย์มาเราสามารถตรวจสอบประวัติการเคลมต่างๆได้นะครับเพราะว่าพวกนี้เขาใช้ประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับเวลามีปัญหาอะไรเขาก็เคลมศูนย์ อ่ะมาดูกันในส่วนของด้านหลังตัวล้อนะ สภาพค่อนข้างสวยเลยนะล้อเดิม นะอัลลอยขอบสิบหกยางมิชลินปียี่สิบสามนะได้ไปค่อนข้างคุ้มเลย นะฮะนี่สวยๆเลย ซอกหรือประตูตัวรถเดิมหัวน็อตไม่มีแกะนะฮะ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยไม่มีกั๊กนะครับ ดูรถมือสองนะครับ ก็ดูตามจุดน็อตต่างๆนะครับว่า มีการขันมีการขยับมาหรือเปล่านะครับกระจกได้เดิมหรือเปล่ามีการเปลี่ยนหรือเปล่านะครับคือเราเช็คกันอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ใครดูรถมือสองไม่เป็นนะครับมาซื้อรถที่เพชรยนต์สบายใจแน่นอนนะด้านแก้มแบบนี้ นี่นะครับ หัวน็อตคมๆไม่มีแกะ ซอกหลืบเดิมนะ สังเกตน็อตประตูต่างๆนะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุหนักถอดประตูทำทรงทำสีใดๆและคันนี้ได้สีดำนะครับใครที่ตามหาสีดำอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับไมล์แค่แสนสอง นะนี่อันนี้จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับคือแผ่นเพจตัวรถ นะฮะจะบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงเลขเครื่องเลขชัสซีแล้วก็ปีผลิตของตัวรถนะครับอย่างคันนี้จะระบุไว้เลยนะครับว่าของเขาผลิตปีสองพันสิบแปด เดือนตุลานะครับก็เดือนกรกฎาคมนะฮะเดือนกรกฎาคมนะภายในก็สภาพสวย นะ ดูล้อแม็กฝั่งนี้ก็สภาพสวยนะ ถือว่าเจ้าของเดิมขัดมาค่อนข้างดีครับ เนี่ยรอยขูดขีดน้อยมากๆมาเดี๋ยวเข้ามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะ เครื่องยนต์ เป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะฮะ เครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนแล้วก็ดูแลรักษาง่าย มันฉะนั้นถูกนะครับผม อู่ที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับเนี่ยพวก มาร์คสีแต้มสีนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ แท่นเครื่องนะปั๊มทุกอย่างชัดเจน นะจุดมาร์คสีต่างๆ อยู่ครบนะฮะ ตรงโช้คเป้าโช้คนะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เรียงตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ จุดน็อตนะครับ พวกมาร์คสีแต้มสีอยู่ครบ ด้านในนะครับอยากให้ดูด้านใน น็อตไม่มีแกะนะฝากระโปรง ฝากระโปรงยังไม่เคยโดนถอดมาทำสีนะครับ หัวน็อตยังคมๆแบบนี้นะครับ ความชัดเจนนะครับ ฝากระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนก็นะครับเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ สังเกต ตัวรูกลมๆของตัวฝากระโปรงเนี่ย นะคมๆแบบนี้ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ อย่างตรงนี้ยังเป็นซีลเดิมเนี่ยฝากระโปรงเนี่ย ถ้าเป็นรถสีดำอาจจะ จิ้มเห็นยากนิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตให้กล้องซูมนิดนึงนะฮะ เนี่ยเวลาเล็บจิกมันจะเป็นรอยนะครับพวกเวลารถมันชนด้านหน้าหนักๆเข้ามาเนี่ยเวลาฝากระโปรงมันยุบตัวเนี่ย พวกนี้มันจะขึ้นรูปค่อนข้างจะยากที่จะมันต้องมีรอยโป๊รอยซีลใหม่นะ แล้วก็เนี่ยเลเบลสติกเกอร์ อยู่ครบ น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีแกะนะครับ ด้านในเช่นเดียวกัน รายละเอียดชัดเจนเลยนะฮะ คาน ด้านแก้มหม้อน้ำเบ้าโช้คนะครับ จุด mark สีอยู่ครบ แล้วก็คานนะครับปั๊มชัดเจนปั๊ม สาม แอล นะคานไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ลูกคันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับ น่าจะเป็นวันที่ สิบสี่ เดือนเก้า ปี หกหก นะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นเลขหกหกก็ถ้าเป็นหกหกก็ เพิ่งเปลี่ยนมายังไม่ถึงปีนะก็ถือว่าได้แบตเตอรี่ลูกใหม่ด้วย ใช้งานกันยาวๆนะคานด้านหน้าก็ตรงๆสวยๆสังเกตสีคานด้านแก้มกับขั้นด้านหน้านะ สีสม่ำเสมอกันไม่มีฝั่งไหนโดดขึ้นมานะฮะแล้วก็คานก็ตรงๆสวย เนี่ยปั๊ม เลขสามชัดเจน น็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ไฟหน้ายังเป็นไฟเดิมนะเพราะว่าเป็นไฟของแบรนด์ไทโคยโตะซึ่งเป็น part ที่เขาทำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เวลาไปเปลี่ยนศูนย์ซ่อมศูนย์มันเนี่ยเป็นพวกสแตนเล่อย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่แบรนด์นี้นะครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนมามันก็เรื่องปกติสามารถเปลี่ยนกันได้นะครับแต่แค่จะบอกว่าคันนี้ได้ไฟเดิมนะไม่เคยมีการเฉี่ยวชน ถึงต้องเปลี่ยนไฟอะไรพวกนี้นะเนี่ยประมาณนี้ครับสำหรับตัว Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับปี สองพันสิบแปด สีดำนะฮะหล่อๆดูดุเข้มๆนะครับใครตามหาอยู่หรือว่ามองหาอยู่นะครับเบื่อสีบรอนซ์เงินไม่อยากได้สีบรอนซ์เงินนะที่มีค่อนข้างเยอะนะฮะ คันนี้อย่าพลาด สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนสองฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะสนใจติดต่อเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างโปรไฟล์นี้เรียบร้อยนะครับผม add ไลน์ได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ